วีออส เกียร์ออโต้ท็อปสุดในรุ่นกับค่างวด สี่พัน ตลอดสัญญา โอ้โห เกิดกี่ภพเกิดกี่ชาติ จะหาราคานี้มาให้ เอฟ ซี ได้ แต่
ยังไง
แต่ รถมีตำหนิพี่น้อง
รถมีตำหนิ
รถมีตำหนิพี่น้องจะรับได้หรือรับไม่ได้พิจารณาเอาอยู่ที่ดุลพินิจ
ชนคนตายเหรอพี่
เรียบร้อยแปดร้อยศพอุ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
คือต้องเท้าความก่อนว่ารถคันนี้เจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียวที่สำคัญเจ้าของเป็นข้าราชการ
อืม
อยู่โรงพยาบาลนี่เองครับผมยุพราชสักแก้วนะ เอามาขายให้ที่โชว์รูมของพี่เกษมรถซิ่ง
<laughs>
เสี่ยยะก็เลยเอามารีวิวนะ มารถมีตำหนิประมาณสองอย่างหลักๆครับผมแต่เริ่มจากไล่ให้ฟังก่อนว่าแม็กใหม่อันนี้เออไม่ใช่
เออ หลักๆคืออะไร
เดี๋ยวจะเก็บเก็บงานแม็กให้
อ่า
อ่าเพราะว่าขายราคาโคตรคุ้ม บอกไว้เลยว่า ราคาคุ้มคุ้มอ่าจะคุ้มสำหรับ เอฟ ซี หรือเปล่า อันนี้พิจารณาเอานะครับ เลขไมล์ครับตำหนิที่หนึ่ง
อืม
สองแสนเก้าหมื่นโล โคตรจะแก่เลย
วิ่งรอบโลกป่ะ
วิ่งรอบโลกมาแล้ว อดีตเคยเป็นก่อนที่จะเป็นข้าราชการเคยขับแท็กซี่มาก่อน
<laughs> เกินไป
หยอกเออวิ่งข้าราชการนี่แหละครับ เวลาเราวิ่งขึ้นเหนือลงใต้วีออสมันประหยัดน้ำมันอ่าตอนนั้นนะครับมันประหยัดน้ำมัน
เออ
อ่าเดี๋ยวจะเล่าอีกเอออย่าอย่าอย่าเอาไว้ก่อน
อืม
อ่าไม่ก็เลยเยอะเพราะว่าเขาเป็นข้าราชการวิ่งปุ๊บเบิกปั๊บวิ่งปั๊บเบิกปุ๊บ
อืม
มันเบิกได้เออก็เบิกค่าน้ำมันได้ไม่แกแต่เราได้เบาะหนังรอบคันได้เกียร์ออโต้ได้แอร์เย็นๆเอาไหม
อืม เอาสิครับ
อ่าก่อนก่อนก่อนจะตัดสินใจเอาเอาฟังให้มันจบคลิปนะ
อ่า
อย่ามาม่าอย่าดราม่า
<laughs>
ดูให้จบ
ไม่มาม่าครับ ขอเป็นปลากระป๋องได้ไหม
ปลากระป๋องมันแพงมาม่าแล้วกัน <laughs> นะได้ชุดเบาะหนังได้คิ้วกันสาดนะครับผมนี่หลังคามีริ้วมีรอยนิดนึงเดี๋ยวขัดสีทำสีใหม่นะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมีปีกให้ครับผมนะเดี๋ยวแม็กเก็บแม็กเก็บงานแม็กให้นะครับ ดูตำหนิที่สองรถคันนี้ติดตั้งแก๊ปมาแต่ว่าเจ้าของเดิมถอดออกแล้วเนื่องจากตอนนั้นที่วิ่งข้าราชการ
อืม
วิ่งเหนือล่องใต้ครับมันเบิกได้ แต่ว่าตอนนี้เอาออกแล้วนะ ติดตั้งแก๊ป ก็แจ้งลงเล่มอะไรทุกอย่างเรียบร้อยครับผมนี่แหละคือตำหนิที่สองแต่ว่าเขาใส่แป๊บเดียวนะเขาไม่ได้ใส่นานที่ที่ถามประวัติจากคุณลูกค้า
อืม
รูปหล่อมานะเขาบอกว่าติดแป๊บเดียวครับพี่ตอนนั้นยุคน้ำมันแพงผมใช้ไม่ถึงไม่ถึงเดือนหรอกผมก็ตัดสินใจก็เอาออกดีกว่าเพราะผมห่วงเรื่องสุขภาพรถนะแต่ว่าเครื่องโคตรดีเลยครับพี่น้องจะพารับชมดูดิ
<chuckles>
ให้ดูดิ ดูดูตรงประตูประตูไม่มีการชงการช้ำเลยนะครับผมรับประกันด้วยวิชาชีพที่ขายรถมามากกว่า หนึ่งพัน ปี ตั้งแต่ยุค ขายเสลี่ยงถวายพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมนะ
เกิดแล้วบ่
เอาก็เกิดมายุคนั้นพอดีไงเออดูดิรถรับประกันเลยคือรถสวยตะคงตะเข็บเดิมหมดครับผม
<laughs> เหรอ
เสี่ยยะรับประกันให้เลยว่าไม่เคยมีประวัติจมหนักจมหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำร้อนลวกตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีหรือแจ้งเปลี่ยนเล่ม รับประกันโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมตัวรถเดิมครับผมนะ มาดูห้องเครื่องครับผม แต่มันง่ามแห้งด้วยครับนี่ดูดิ เริ่มจากหัวน็อตก่อนเลยครับ หัวนงหัวน็อตฝากระโปรงสติกเกอร์มอกของเดิมครบหมดครับผม เครื่องเดิมครับ เดี๋ยวฝาครอบเครื่องมาใส่ให้ เครื่องนิ่งๆ ใช้งานได้ปกติกับค่างวดแค่ สี่พัน ตลอดสัญญา เอฟ ซี ว่าคุ้มหรือเปล่าครับนะ พิจารณาดูเอา เจ๋วหรือเปล่าครับ พิจารณาดูเอา คอมเมนต์บอกเสี่ยยะที อยากได้ครับ คันนี้วิธีการจองง่ายๆ แอดไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งแค่เบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชน พร้อมที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามา ที่เหลือเสี่ยยะจัดให้ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนไปเดียว ส่งฟรีฮอดบ้านถูกใจให้พิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
สาธุเด้อขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้อง แชร์ไปครับเสี่ยยะจัดให้แจ๋ว